สวัสดีครับชาว ไอ ที ทิปคอมพิวเตอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสอน ไม่ใช่เราดิผมคนเดียวนี่ ผมจะมาสอนวิธีการติดตั้ง font นะครับ th sarabunpsk นะครับ หรือว่าเป็นไทยสารบัญ ตามที่เรารู้จักนั่นเอง อ่าขออนุญาตหาโฟลเดอร์แป๊บหนึ่งนะครับ โฟลเดอร์ที่ผมจะติดตั้งนะครับ โอ้ยไม่ใช่ อ่าโฟลเดอร์ที่ผมจะติดตั้งนะครับ ชื่อว่า th sarabunpsk ตอนนี้ทำเป็นตัว ไหนอะ th sarabunpsk สงสัยลบไปแล้วแน่เลย อ่าโอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมอัปโหลดไฟล์นี้ขึ้นให้แล้วกัน th sarabunpsk ที่ผมเลือกตัวนี้ จะมีทั้งหมด อืม มีหลายตัวเลยแล้วกันนะ เป็น สิบสาม font ที่ใช้ในงานราชการทั้งหมดนะครับ ผมโหลดมาแล้วก็แพ็ครวมไว้ให้แล้ว เดี๋ยวผมจะอัปโหลดขึ้น Google Drive ไว้ให้สำหรับทุกท่าน ตัวนี้นะครับ วิธีการนำเข้านะครับ ก็จะมี สอง แบบ เดี๋ยวเราไปดูเอ้ยผิดที่มาที่ Start นะครับ วิธีการที่แบบติดตั้งก็มาที่ Control Panel Control Panel แล้วก็มาหาคำว่า Font Font นี่ครับ เป็นโฟลเดอร์รูปตัว A แล้วมีเขียนว่า Font คลิกเข้ามานะครับ ตรงนี้คือ font ทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องเรา เป็น font ที่ใช้ใน Word Excel PowerPoint ทุกโปรแกรมนะครับ ก็คือจะมารวมกันอยู่ที่นี่ ยกเว้นบางโปรแกรมที่แบบเขียนคำสั่งให้ไปใช้ที่อื่น อันนั้นได้รับข้อยกเว้นไป วิธีการนำเข้านะครับ ก็จะนำเข้าได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวนะ Font Setting อ๋อ อันนี้ไม่ใช่ รู้สึกว่าโปรแกรม อ่า เอาแบบง่ายๆเลยดีกว่า จริงๆก็คือมันมีมีวิธีนำเข้าแบบหาโฟลเดอร์ แต่จำไม่ได้แล้วว่าอยู่ตรงไหน Font size โอเค อ่า ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ อยู่ตรงนี้ไหมอืม ไม่มี ในเมื่อไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจัดการแบบง่ายๆเลยเนาะยังจะหาอีก จัดการแบบง่ายๆเลยคือเมื่อกี้นะครับ เป็นไฟล์ที่เราโหลดมาครับ สมมุติว่านี่เป็นไฟล์ที่เราโหลดมาแล้วกัน อ๋อ เอางี้ดีกว่า ผมทำให้ดูตั้งแต่ต้นเลย เผอิญว่าผมมีไฟล์ที่ทำเป็น ยู อาร์ แอล ที่อัปโหลดไปแล้ว นี่เลย เดี๋ยวผมอัปโหลดจาก ขออนุญาตโหลดจากโปรแกรมนี้นะครับ เพราะว่าโปรแกรมอื่นผมทำงานไว้อยู่ โอเคนี่ครับ ฟับ มันก็จะบอกว่าเป็นไทยสารบัญ .rar มาถึงก็กดลูกศรตรงนี้เลยครับ เพื่อดาวน์โหลด รอแป๊บหนึ่ง มาแล้ว นี่ครับ มันก็จะบอกว่าเปิดด้วย หรือว่าจะบันทึก อันนี้ผมเลือกเปิดด้วยแล้วกันเนาะ เวลา เพราะเวลาเคลียร์แคชได้ง่ายๆ อ่า แล้วผมก็เลือกที่นี่เลยครับ แยกไปที่ ฟ้า ผมแยกไปที่เดสก์ท็อป ในโฟลเดอร์นี้แล้วกัน ผมชอบตั้งชื่ออะไรแปลกๆ สิบห้า สิบสี่ โอเคครับผม กดโอเค ปั๊บ ผมก็จะได้โฟลเดอร์ สิบสี่ อยู่หน้าเดสก์ท็อปนะครับ นี่เลยครับ ผมก็จะได้โฟลเดอร์นี้มาหน้าเดสก์ท็อป ซึ่งข้างในก็จะเป็นตัวหนังสือไทยสารบัญเมื่อกี้นี่ สิบสาม ฟอนต์ที่ผมบอก โอเค ผมก็เลือก Ctrl C เลยครับ เอ้ย Ctrl A เลยครับ พอเลือกทั้งหมด Ctrl C แล้วก็มาวางที่ มาวางที่ไหนครับ มาวางที่นี่เลยครับ คลิกขวาตรงว่างๆครับ ถ้าลองคลิกตรงนี้มันจะวางไม่ได้ คลิกตรงว่างๆเลยครับ เลือกเพจ ฟ้าบ นี่ครับ ถ้าลองมีอยู่มันจะ มันก็จะเนี่ยครับ ขึ้นบอกว่าตึ๊ดๆๆตัวหนังสือฟอนต์ตัวเนี้ย มันมีอยู่แล้วนะ ต้องการที่จะ replace มันไหม ถ้าลองเรา นี่ อันนี้ผมคลิก do it all do it for all นะ เพื่อ เพื่อที่บอกว่า replace หมดเลย จะได้ไม่ต้องถามผมอีก สมมติว่าเรานำเข้าสัก สี่พัน หรือพันกว่าฟอนต์อะไรเงี้ย มันจะได้แบบไปรอบเดียวเลย ไม่ต้องมาถามเรามัว ไม่ต้องมาถามเรามาก โอเคครับ เสร็จแล้วกด yes นะครับ แล้วมันก็จะนำเข้าทั้งหมด สี่สิบห้า ไฟล์ ที่ผมอัปโหลดให้เมื่อกี้นี้ แล้วทีนี้นะครับ โปรแกรมที่เราใช้ Word ที่เราใช้ก็จะมี th sarabunpsk ขึ้นมา นี่ครับ th sarabunpsk ก็จะมี เนี่ยครับ อ่า ตัวพิมพ์ไทย อ่า ตัวนี้ที่บอกว่าเป็น font กระทรวงที่จริงผมว่ามันน่าจะเป็นเพราะว่าหนึ่งคือ เมื่อก่อนเป็นความความคิดของชุดรัฐบาลชุด ที่ผ่านๆมาแล้วกันเนาะ เขาต้องการที่จะประหยัดคอสให้กับส่วนราชการเพราะส่วนราชการปกติ พิมพ์แบบ ตัวหนังสือใช้แบบ ตัวใหญ่อะไรเงี้ยเขาก็เลยเป็นไทยสารบัญไทยสารบัญนี่แบบเส้นจะเล็กกว่าประหยัดหมึกกว่า และที่สำคัญก็คือ ไอตัว ไอ ที เก้า เนี่ยครับ ที่สารบัญ ไอ ที เก้า นี่คือ พิมพ์ number ต่อให้คุณจะพิมพ์เป็นเลขไทยเลขอาราบิกมันก็จะเป็นเลขไทยให้คุณ เพราะฉะนั้นสะดวก โอเคนะครับสำหรับคนที่ สำหรับคนที่สงสัยว่า เอ๊ะนำเข้ายังไงก็คงจะหายสงสัยกันไปแล้ว อ่า อีกครั้งนะครับก็คือไม่ยากอะไรเลย โหลดมาแตกไฟล์ก๊อปแล้วก็ไปวางที่ โฟลเดอร์ font อยู่ที่ Control Panel แค่นั้นเองครับ จบ เท่านี้คุณก็จะใช้ได้แล้ว สำหรับ ไอ ที ทิปต่อๆไปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดกด Subscribe ข้างล่างไว้เลย เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมากันด้วยอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ